เอาปะล่ะ
มิว
อุ้ย sniper ซิกแซก ซิกแซกนี่หลบได้หลบได้ อุ้ยเจอ RPG ด้วยแหละ
ต้องเติม
วักอุ้ย เฮ้ยเป็นซามูไรด้วย โอ้โหมันซ้ำด้วยซ้ำศพด้วย มันซ้ำศพผมจาน easy noob มันซ้ำศพด้วยอ่ะโคตรแย่
มิวลองดูดิมิวลองดูไปนี้ดิ เนี่ยสายเนี่ย
ทำไม
เดินเข้าไปเดินเข้าไปลองเดินเข้าไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย กูโดนดูด ตายเลย ไอปอมาแต่ไม่พูดใช่ไหมมันใช่เรื่องไหม
เน็ตกากเน็ตกากแน่เลยปอ กูฟันไอปอไอปอทำไมกูฟันปอเป็นหรูวะ
โอ้ย ปอไม่ใช่คนแล้ว
ไอปอทำไมกูฟันเป็นรูวะ
ปอแม่งโป
มึงใส่เสื้อไหนด้วยเฮียคนทุเรศเลย
เดี๋ยวนี้นะครับ 43ฟาเรนไฮต์32องศา
นี่
เฮ้ย ชักปืนแล้วชักปืนแล้ว
เมื่อกี้นี่
โอ้ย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 หมูตกแบบโอ้ย
ซัมเมอร์กันว่ะซัมเมอร์ซัมเมอร์
อันนี้เขาเรียกเสมอเหรอ
ซัมเมอร์กันไงมิวมิวนี่ขนาดอยู่ก็พวกก่อนเนี่ยยังซัมเมอร์เลยวะ
หมาเห่าแล้ว เฮ้ย เชดเขาให้เอาอันนี้มาฟันกันด้วยเหรอวะAK AK อันนี้ AK mod
ไม่เข้านานเนี่ยวะ
ไม่คือมึงเข้ามาแล้วปอ เฮ้ยใจเย็นนี่นี่นี่คนเหล็กคนเหล็ก
เข้าในมิว
อุ้ย อุ้ย หูกระดูกหลุดเลย เฮ้ยกูไม่ตาย
มิวรู้จุด
กูไม่ตายกูไม่ตายเอ้ยเอ้ย
รู้อะ
โอ้โห
มิว
ฮะ
มิวรู้ชุดกูดิ
กูจะยิงมึงคนแรกไอ้ปอ พี่กรณ์ถอยไป
มิวมิวมิวมาดูศพตัวเองดิ
เห็นแล้วโอ้โห ไม่คือหัวหลุดแต่กูไม่ตาย
โอ้ my god
ว้า
ลาบุรี
มาเดี๋ยวปออุ้ยเขาใส่ก่อนได้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยมาดูทุกคนทุกห้องให้พร้อมแล้วเราจะมาสู้กันเว้ยมามามา
เนี่ยเอ้ยเอาเลยพี่เดี๋ยวผมรอสอยหัวไอ้ปออยู่ด้านหลัง
ไม่ต้องลงมาเลยไม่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 
เฮ้ย อ่ะ
เฮ้ยทุกคนทุกคนห้าจุดยืนห้าจุดยืนห้องตัวเองมาห้าจุดยืนห้องตัวเองก่อน
มาครับ
หกจุดยืน
อัดคลิปไว้ละกัน อาจจะไม่ติด
ปอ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 เตรียมพื้นพร้อมยัง
มา
กดหลัง
พร้อมยังวะ
จอ
กดสีย้อยด้วยโอเค
สาม
หนึ่งสามสอง
สอง
เออ
เอาโทษโทษโทษมัน3-2แล้วกูก็นึกว่าหนึ่งเลยไง
อย่าลืมเปิดพีพีนะ
สาม
กูปิดพีพีเลย
สอง
อย่า
หนึ่ง
กูไม่ปิด
เริ่มยัง
มาเริ่มยังเริ่มเลย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวแปลกๆโอ้กูโดนยิง กูโดนยิง ผมหัวแตกครับผมโดนลากหัวครับจานมาอย่างนี้ต้อง ระยะประชิดระยะไกลไม่ได้ผลอย่างนี้ต้องระยะประชิด
หนีหนีกูบังไอ้กูตกเหี้ยกูตก
อุ้ยแข็ง
คิดกูชนะแล้วรอบแรกชนะโว้ยเย้
กากเก
มิวโดนยิงไปสองมิวรู้ป่ะมิวโดนยิงไปสองนัดตายเลย
ตายมิว
เก่งเกินไง
ตาย
มึงอะโดนกูยิงมึงมิวมึงไงโดนกูยิงไปสองนัดมึงตายเลย
ตกตาย
เฮ้ยอย่าบูลลี่ดิ
เฮ้ยใครเป็นบ้าแล้ววะเนี่ย
<laughs> ยิงยิงกำลังทดสอบอยู่ไง
ใครเป็น
เอายัง
ปอไปยืนไป ก่อนที่กูยิงลากมึง
สาม เอายัง
ทำไมเหมือนที่กูอยู่ที่เดิม
สาม
ใช่ไงยิงเร็วไป
สองสาม
สอง
เอายัง
เอาเลย
ยังไม่เปิดพี
เอาไม่เปิดอ่ะ
ยังไม่เปิดพีพีเลย
อย่าลืมเปิดพีนะ
เปิดยัง
ทำไมมิวมันเลงวะ
<laughs> ใช่เปล่า
เปิดแล้ว
ตาฝาดแหละ
เปิดแล้ว
เริ่ม
เดี๋ยวบล็อก เล่นเกม FPS บ่อย อุ้ยใครยิงกู ผมว่าพี่กรณ์ละกูไม่ใช่ละด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยมันยิงกูอยู่เนี่ยด้านหลังเนี่ยมันยิงกูอยู่เนี่ย
ยิง
กูไม่ ว่า กูไม่ว่าศัตรูเนี่ยไม่ใช่ปอละกูว่าพี่กรณ์นี่แหละ จุกจุกกูจุก โอ้ยไม่เป็นแขนบังแขนบัง โอ้ยแขนโอ้อะไรวะแม่งติดบักแขนแขนแม่งอยู่ดีแม่งจะขึ้นมาบังเฉยเลย
กูเล็งปุ่มไม่ได้กูเล็งต่อเหี้ย
อะไรวะแขนแม่งบังทำไมวะมึงจะติดบั๊กอะไรตอนนี้วะ
ไอ้กอนโปไอ้กอนโปกูยิงไอ้กอนแล้วยิงโยนเลยแบบเอโป
พี่กรณ์โปชัวร์ตรงเนี้ย
ดาวเซิร์ฟเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะกูไอ้ปอดินไอ้ปอดิน
เฮ้ยกูยิงโยนนะเว้ย
เฮ้ยอย่าเข้ามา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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวโดนลากหัว รู้จักสไน
ไอ้มิวมีไอ้วอลมิว
Free Fire น้อยไปแล้ว
มิวมี
ไปอยู่ ไปอยู่ โดน
ยกหลังอ่ะ
ไปอยู่ อุ้ย กู ฟันกูฟันกูฟันกูฟันฟันโอ้ยทำไมมันไม่ตาย
ไม่ได้
ไอ้ปออย่าเรียกมิวไอ้ปออย่าเรียกมิวดิ
ทำไมมันไม่ตาย
กูไม่เปิดพีพีอ่ะ
กูฟันทำไมไม่ตาย
ไอปอมันเลี่ยม
พี่กรณ์
ไม่เปิดพีพี
มิวเว้ยไอปอมันเลี่ยมมิว
ยังไงวะ
คือไอแบบเนี้ย
ไม่เปิดพีพี
ถ้ามิว
เนี่ยมิวไม่เปิดพีพีมิว
ไม่เปิด มิว
ฮะ
ไอ้ปอยิง
ถ้ามิวไม่ ถ้ามิวอ่ะไม่เปิดพีพีอ่ะแล้วมิวอ่ะเข้าไปสู้กับคนเปิดพีพีอ่ะมิวจะไอคนเปิดพีพีจะตีมิวไม่เข้าเว้ย
โอ้
เนี่ยมิวดูดิ
ไอปอเปิดไอปอปิดพีพีนะไอปอเปิดพีพีอยู่นะไอปอยิงกูเจ็บ
เจ็บปะ
อ่ะ ไอปอยิงกู วัดเด็ดเม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอ
เม็ดเดียว
มิวแล้วบอลแล้วมิวลองยิงไอปอมิว ไอปอไม่ตายเว้ย
ชิโป
งั้นเปิดทุกรอบนะไอปอ
กูว่าแล้วทำไมกูฟันยังไงก็ฟันไม่ตาย
ไม่ใช่ไงไอปอมันเล่นแบบเนี้ย
เนี่ยไอ้ปอแขนซ้าย
เปิด
ดูไอ้ปอโคตรเหลี่ยมอ่ะพี่กรณ์ไปฆ่ามันดี
ไม่นะมิว
พี่กรณ์ไปฆ่ามันดี
อะไรนะ
มันเหลี่ยมผมอ่ะ
ได้
ยังไม่เปิด
โอ้ยมันเอ้ากูเลยตายเนี่ย
มิวได้ไล่ตายเยอะ
หูเลือดไหลตายได้ด้วยกินศพจริงจัด
ยังไม่เปิดเลย
เอาอย่างนี้มันเลี่ยมหยุดออบบี้กูออบบี้กูออบบี้กูออบบี้
ยังไม่เปิดเลย
โอ้ปอเปิดเร็วๆปอเปิดเร็วๆมันโกงไป
กูโดดกูก็
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ขี้หมูเชี่ย
เปิดแล้วกูไม่ลง
เอา
เขาอย่างแมนกูดิ
งั้นไปคุยให้โต๊ะไอ้มิวโต๊ะไอ้มิวเอาโต๊ะมิวห้าไปแล้วไปยืนคนที่เลย
แต่กูต้องเห็น
ไม่เอายิงแม่งเลยหมันไส้ใช่ไหม
อยู่ที่เออที่ ใครยิงวะ
หรือ ว่าจะใส่เลยหรือว่าใส่เลย
ใส่เลยไหม
เอ้ย
นั่นไงกูว่าแล้วนั่นไงกูคาดการณ์ไว้ไม่ผิด
ก็มิวมันยิงกูว่า
หนึ่ง
ได้
ใครยิงไม่มี ใครยิงวะ
กูยิงเอง
เอา ตกลาวาตายเดินถอยหลังตกลาวาตาย
เอาปอกศพกูไม่ไหมวะ
โอปอเปิดพีพียัง
กูไม่เปิดกูจะฆ่ามึง
มันนี่ พีพีออฟ
กูไม่เปิดหรอกกูจะ
เทือนเลย
พีพีออฟแล้ว
ฆ่ามึง
ตี
เทือนเลย
ตีกูไม่เข้าแล้วตีกูไม่เข้าแล้วคนเหล็กเว้ย
แม่งปิดอะไรเงี้ย
ไอ้มิวปิดหมด
ไป
อ๋อมิวพี่จะปิดยังไงวะซอสใส่มิวซอสใส่
เขาใส่โอ
ซอสใส่
คนแย่ฟัน
เฮ้ยเปิดให้หมดดิเปิดให้หมดดิ
เว้ยหนึ่งทำไมเสียงพี่กองมันดังจังวะ
เฮ้ยหรือว่าจะใช้ดับสู้กันนะ
เออใช้ดาบไหม
เอาไหม
คาตานะไปเลย
มา
ซิง
กูจะตัดคอมิว
มาปอมาปอมา
อ๋อปะ
ปอมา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 ปอมา มามามา
ใช่เหรอ
ไอ้กอเลี่ยมน่ะ
มา สาม
เอ้ยเดี๋ยวเข้าไปพีกันเข้าไปพีกัน
ไอ้ปอเปิดทีพียัง
เปิดแล้ว
มึงเอากูว่าแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว กูไม่อยู่มึงแล้ว ไม่อยู่มึงอะ
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด่าไม่ใช่อยู่ เฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียคนเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้ทุกคนกูเปลี่ยนไป
เอา ไปดูดู
ก่อนเปลี่ยนไป
มันทำ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
ก่อน ก่อน ก่อนก่อนก่อนไม่ใช่เหรอ
ฟันมันเลยซ่าซ่า
เอา
กูคอขาดแล้วไม่ตายอ่ะเอาไง คอขาด
มีหัว
คอขาดไม่ตายอ่ะ เลือดไหลตายแล้ว
เอาพี่อะไรตก
มีหัวมึง มีหัวมึงหายไปไหน
หูยค่ายแม่งสยองสยองจัด ติดเหลืองแน่นอนถ้าลงไป
เออสยองจัดอะ
ต้องเบอร์แบบเบอร์เลยอะถ้าแบบจะลงอะ
เดี๋ยวไปก่อนสยองจัดเลย ไอ้มิวไม่ก็ไม่โดนฟันคอไม่ตาย
เออโดนฟันคอไม่ตาย นี่แหละทำคลิปแบบนี้แหละวันสงกรานต์เนี่ยวันสงกรานต์
เออ คือจะ มันตึกการของคนป่าเถื่อนอะ
วันสงกรานต์เปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นเลือดอะ
เรียกมันไปก่อนนะปะเรียกมันไปก่อน
อะไรกูยังไม่ได้เปิดเลย
มั่ว
เฮ้ยไปเอาก่อนด้วยไปเอาก่อนด้วยปอไปเอาก่อนด้วย
มั่ว หัวตกแล้วเหรอเมาอย่างนี้มาไปเอาไปแล้ว
เอาแล้วอะไร
ทำไมเลือดกูลดเลยวะ
มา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 
มอดคืออะไร มาเอายังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะน่ากลัวเฮ้ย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 กูทำอะไรให้วะ
มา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  เราเล่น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 
แป๊บดิโอ้โหแม่งกูโดนยิงแล้วเนี่ย
เอาดิครับกูมีไอโว
ไอ้บอลเนี่ย
มามามามิวมามิวมา
มาดิมา
ไปนึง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 
มูลามาสะ
มา มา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 
มาดิมาดิ
เล่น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 
มา
มีงอมามี
โอ้ยเอามันไม่
เสื้อ
งอมา
กินมันไม่กินมันไม่กิน
เดี๋ยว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 
อะไร เฮ้ยมาชักปืนมาชักปืน มาชักปืน เสื้อ
เฮ้ยทำไรไอ้บอไอ้บอ
เฮ้ยบอยบอยไอ้ บอยไอ้บอย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยเดี๋ยวบอยเป็นไรตายอยู่เพื่อนบอยเป็นไร
มีดัมมี่
เอา
บอยเป็นไรตายบอยนี่ไง
เอา
มีดัมมี่
ทำศพ easy easy easy
บอกแล้วอย่าฆ่ากู บอกแล้วอย่าฆ่ากู
มิวเลียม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 
เดี๋ยวไรไม่มี
แบนมิวออกจากเซิร์ฟเลย
มันแบนไม่ได้ป่ะวะ
ถ้ากูซื้อ RPG ได้กูซื้อไปนานเลยยิงแม่งเลยตายเลย
อุ้ยอุ้ยซิกแซกซิกแซก ซิกแซกฮะไปลุกล็อกเก่ง เอาดิเอาดิเอาดิ
เด็ก
โอ้ยลืมไปว่ามันไม่ได้เปิดพีพีนี่หว่าซิกแซกสู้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 
ว่า มี ปิดอยู่ ไม่มีกูเปิดอยู่
เอาเหรอ
เออกูเปิดอยู่
ทำไมรู้สึกเหมือนโดนหมายหัว ไม่ตายเว้ยเก่ง
กูยิงไม่โดนอ่ะยิงเดียวดาว
กูตาย ตายตายตาย ทำไมเขาไม่ทำแบบเกาะแตกมาด้วยวะ It's way we taco
ลองไป teleport เพื่อมันพีพีดิมากูมาแล้วพูด
นั่นแหละจบ บินแน่นอนคลิปเนี้ย